รีวิวหลังใช้เจ้าตัว TECNO POVA 6 Pro 5G ใน 7 วันว่าเป็นไงบ้าง กับมือถืองบ 6,999 บาทผมพี่สั่งซื้อตามลิงก์ที่พี่ผมแนบให้ข้างล่างคลิปนี้ผม คือหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อราคา 6,999 บาท กับอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างครับ อุปกรณ์ในกล่องจะมีครั้งว่ามีหัวชาร์จ มีเคส มีสายชาร์จ มีหูฟัง คืออุปกรณ์มีครบให้เราหมดครับ พี่ซื้อมาจากตัว Official ของ TECNO พี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมนะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างหลังจากที่พี่ใช้งานมา 7 วันสำหรับเจ้าตัว TECNO POVA 6 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนพี่บอกเลยว่าราคามันสุดคุ้มกับสเปคแน่นอนครับ พี่รีวิวด้วยความจริงใจนอนว่าวันนี้เฮ้ยหลังจากใช้งานมา 7 วันกับคำถามเพื่อนถามมา พี่จะรวบรวมคำถามต่างๆ แล้วก็จะมาตอบต่างๆว่าเฮ้ยมันเป็นไงบ้างนอกจากนี้ครับผมพี่จะขอพูดถึงว่าเรื่องนี่ครับสเปคกับตัวนี้หลังจากใช้งาน 7 วันมันดีไหมครับ สเปคบอกเลยว่าตัวนี้พี่ยันเลยว่าสเปคมันเกินคุ้มเกินราคาแน่นอนครับ กับตัวหน้าจอครับ หน้าจอคือเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับ สีสันบอกเลยว่าสีสันสวยสดงดงามครับ สแกนนิ้วมือบนหน้าจอครับปึ๊บแบบนี้ครับผมในการปลดล็อกก็สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าก็ได้หรือว่าสแกนนิ้วมือบนหน้าจอได้ผมครับสเปคผมมาดูสเปคว่าเป็นไงบ้างเพราะส่วนตัวพี่ใช้คือแรม8จิกกับตัวแรม12จิกครับผมพี่ใช้ 2 ตัวนะในการใช้งานครั้งนี้ครับ อันนี้พี่ผมเอามาแกะกล่องพรีวิวให้ดูคือรุ่นแรม12 เนาะบอกเลยว่าแรม12 ราคาส่วนต่าง 500 ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับนี่ครับ CPU ผมตัวนี้ Dimensity 6080 ครับ กล้องหลัง 108 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลครับ แบต 6,000 มิลลิแอม Ultra Charge หรือว่าการ fast charge อยู่ที่ 70 วัตต์ ถือว่าดีมากผมในการ fast charge ครับ แบตอึดจริง แบต 6,000 ถือว่าโหดมากเลยว่า 7 วันพี่ใช้มาโคตรสบายหายห่วงแน่นอนครับผมตัวนี้ คือ body สวยหน้าจอสวยแบตอึดกล้องสวยเล่นเกมดีผมชิปผมตัวนี้เล่นเกมดีมาก บอกเลยว่ามันจัดการความร้อนคือดีจริงครับ มีบายพาสด้วยนะครับผมตัวนี้คือจัดเต็มจริงนะครับผมสเปคบอกเลยว่าสุดยอดจริงครับ มี mini LED effect ด้านหลังมีไฟด้วย ถือว่าสุดยอดมากกับตัวนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นสเปคที่สุดจริงครับ มี gyroscope ครับ เป็น Android เวอร์ชัน14 ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น HiOS เวอร์ชัน14 บอกเลยว่ามันสุดจริง คือครบคือจบครับลำโพงคู่เป็นแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับลำโพงบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมมี NFC แล้วก็มีตัว IR Remote ครับ หรือว่า IR Control เอาไว้แบบว่าเป็นรีโมทในการแบบว่าควบคุมทีวีหรือว่าควบคุมแอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มี IR ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือมัน work มากครับ ความจุอยู่ที่ 256 ถ้าแรม8จิกคือแรม8จิกบวกเพิ่มแรมอีก8จิกเป็น16จิกถ้าแรม12จิกบวกเพิ่มแรม12เป็น12ก็คือเป็น24จิกถือว่าโหดมากกับตัวนี้บอกเลยว่ามันใช้งานได้อย่างง่ายดายมากครับและเป็น Android 14 ด้วยถือว่าใช้งานง่ายสเปคบอกเลยว่าใช้งานมา7วันคือมันลื่นอ่ะ touch หน้าจอต่างครับ120 เฮิร์ตซ์ปรับเป็น60 90 120 ได้รู้สึกว่า feeling ในการ touch มันมีความแบบลื่นไหลอ่ะติดนิ้วดีอ่ะนี่ครับคือพีปรับเป็น60 90 120ส่วนตัวพีปรับเป็น120แบตก็อึดครับไม่ต้องปรับเป็น60 90หรอกครับคือมีความ touch ของหน้าจอหมายว่าสเปคได้ให้มาคือจัดเต็มจริง body สวยครับผมถ้าเป็นสีดำครับ body ก็จะแบบนี้ครับผมแบบเทาๆแบบดำแบบเท่ๆอ่ะ ถือว่าดำสวยงามมากครับผมตัวผมพี่ให้ดูว่าเรื่องไปมีอะไรบ้างครับนี่ตัวเครื่องหลังจากใช้งานมาเป็นไงบ้างครับจะขอรีวิวตรงๆเลยว่า ซึ่งฝาหลังครับมันเป็นแบบเงาๆครับเวลาเราจับมือเราจะไปโดนครับมันก็จะเป็นนิ้วมือเห็นไหมครับเป็นรอยนิ้วมือนี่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 ครับถ้าพีผมใช้สีเขียวนะอันนี้ให้ดูครับผมเปรียบเทียบ2สีเลยสีเขียวก็สวยครับผมบอกเลยว่าสีเขียวก็สวยอันนี้พีใช้งานคือสีเขียวมาด้วยครับคือบอกเลยว่าสีเขียวสวยครับอันนี้สีดำครับผมแบบนี้สีเขียวจะแบบนี้ครับผมเพื่อนชอบสีไหนก็คอมเมนต์ว่าสีเขียวหรือว่าสีดำสวยส่วนตัวก็สวยทั้งสองสีครับนี่ครับบอกเลยว่าสวยมากกับ body ให้มาครับบอกเลยว่า work มากครับนี่ครับ คือตัวเครื่องครับผมหลังจากใช้งานมาคือมันสวยจริง นี่ ปึ๊บ ด้านล่างครับ นี่ครับ มันสวยทั้งสองสีอ่ะบอกเลยว่ามันสวยจริงๆ สวยงามมากครับ เป็นตัวสมาร์ทโฟนที่ดีไซน์ฝาหลังออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในหน้าจอครับขอบจอมีความบางคือ 1.3 มิลลิเมตรครับซึ่งขอบจอมีความบางดีมากครับทำให้เวลาใช้งานครับมันใช้งานได้อย่างง่ายดายครับเช่นพีเปิดไฟเนาะนี่ครับมาดูว่าสีเขียวกับสีดำจะเป็นไงบ้างครับเมื่อเราเปิดไฟครับ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยทั้งสองสีแน่นอนครับ นี่ work มากเลยครับผม บอกเลยว่าสุดจริงฝาหลังครับแล้วก็ detail ในการเก็บครับผมละเอียดคือดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า detail ดีจริง นี่ คือ detail ในการออกแบบนี้ไว้ใจได้แน่นอนครับ นี่ครับ work ครับบอกเลยว่า work แน่นอนครับกับ ดีไซน์ในการออกแบบนะครับผม คือ detail ผมว่า detail ในผมในการออกแบบ นี่ครับ จะมีรายละเอียดที่ดีมากครับ ก็คือผมมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับซึ่งพีก็เช็ดแล้วแหละแล้วพีมารีวิวแล้วพีจับอีกมันก็เป็นรอยง่ายซึ่งพีก็ไม่ได้ซีเรียสครับคือใช้หลังจากใช้งานมามันเป็นรอยนิ้วมือเฉยๆมันไม่ใช่รอยเครื่องหรือว่ารอยที่เราขีดข่วนอะไรครับซึ่ง body เครื่องนะป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีแน่นอนครับนะครับผม body บอกเลยว่ากินขาดแน่นอนส่วนนี้เกินคุ้มค่าคุ้มราคาครับต่อไปผมเรื่องในการใช้งานว่าเฮ้ยเล่นเกมเป็นไงบ้างเนาะหลังจากใช้งานมา7วันครับเล่นเกมบอกเลยว่า ROV พีปรับเป็น 60 เฟรม ลื่นมาก ลื่นแบบไม่อวยครับ ลื่นแบบจริงๆครับ แล้วมีฟังก์ชันของตัว Game Space หรือว่าตัว High ของเกมครับ ซึ่งดีมากผมในการปรับฟังก์ชันเกมครับ ซึ่งพี่เข้าเกมครับผมนี่ครับ มีการปรับตัว High Boost ซึ่งดีมากครับ มีการปรับตัว Bypass มีการปรับตัวกราฟิกของ CPU ครับ เล่นเกมคือฟินจริง เล่นเกมคือดีมากครับ แล้วก็ผมสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วย frame rate ไม่ตกแน่นอนผมสำหรับเจ้าเกมตัว ROV นะ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับครับ การปรับปรุงกราฟิกครับ เป็นคลาสสิก มีสีสัน มีออบนุ่มสมจริง ซึ่งปรับกราฟิกของสีสันหน้าจอได้ลำโพงคู่กับการเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้คือหายห่วงแน่นอนครับ นี่ ครับเอาวิผมในการปรับพี่ก็ปรับผมบอกเลยว่าพี่ปรับคำว่าภาพ HD คำว่าสูงมาก การแสดงผลสามารถปรับไปคำว่าสูงครับผม แล้วก็ frame rate 60 เฟรม ภาพถือว่าสวยดีจริงครับผม บอกเลยว่า work มากผมเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วง ROV ครับ ส่วน Free Fire Max บอกเลยว่าตัวนี้คือเล่นเกมได้อย่างไหลแน่นอนครับผมปรับกราฟิกสูงสุดก็ยังสบายครับผมบอกเลยว่าลื่นหัวแตกแน่นอน ตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงเล่นเกมมา สบายครับ เล่นเกม Free Fire Max ตัวนี้ไปอ่ะ CPU Dimensity 6080 บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ กราฟิกแสดงผลออกมาสีสันหน้าจอคือมีความสวยงามอย่างเพียงพอมากครับ ในส่วน PUBG Mobile ครับ Gyroscope พี่บอกเลยว่า up skill หรือว่าอัปเกรดมาจากตัว 5 Pro อย่างเยอะเลยครับ 5 Pro gyro ไม่ค่อยดี แต่ตัวนี้บอกเลยว่า gyro คือดีมาก confirm เลยว่า gyro คือดีสำหรับพีนะ พี่เล่นเกมไม่ได้อะไรมากมายครับ แต่รู้สึกว่า gyro เล่นไปแล้ว เฮ้ย gyro มันดีแบบดีกว่าตัว 5 Pro อ่ะ ซึ่งแบบโหใช้งานมา 7 วัน gyro ของเกม PUBG Mobile ที่พี่เล่นมาคือดีจริงครับ ปรับเป็นคำว่า HD ก็เพียงพอในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือเพียงพอครับ เดี๋ยวพี่ขอปรับให้ดูว่ามันปรับไปเท่าไหร่เนาะนี่ครับ ให้ดูก่อนการต่ำก็เพียงพอเนาะนี่ครับ เล่นเกมว่าผมทุกเกมเฉลี่ยนะ 3-5%ต่อ 10 นาทีครับ แบบถือว่าอึดสำหรับพีเพราะว่าปรับกราฟิกสูงสุดครับนี่ครับ ปรับ HD คำว่าสูงได้ผมคำว่าลื่นไหลครับ ปรับเป็น Ultra ได้นะผมตัวนี้ แล้วก็สมดุลปรับเป็น Ultra ได้ แล้วก็ SD ปรับเป็นคำว่าสูงผม HDR SD ไม่สามารถปรับได้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ เล่นเกม PUBG เปิด gyro บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับตัวนี้ครับ ความไวครับ พี่เปิด gyro แบบเปิดตลอดไว้อยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้ เล่นเกมบอกเลยว่าจัดการความร้อนดีมาก แล้วก็บายพาสในการชาร์จก็มีด้วย ถือว่าเป็นตัวที่พี่ใช้งานมา 7 วันเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอน ROV บอกเลยว่าลื่นมากครับ มาดูว่าเจ้าตัวต่อไปในการรีวิวคืออะไรครับ นี่กล้องดีไหมผมสับตัวกล้องที่พี่ใช้งานมาบอกเลยว่ากล้อง คือมันดีคุ้มแน่นอนกับราคา 6,690 บาท กล้องหน้า 32 กล้องหลังตัวนี้ 108 ล้าน บอกเลยว่า work มาก กล้องหน้ามีความเป็นเลนส์วายด้วย ซึ่งพีชอบมากในเรื่องกล้องครับ พี่ให้ดูก่อนฟังก์ชันเรื่องกล้องมีอะไรบ้างครับผมสำหรับตัวนี้เนาะนี่ครับ กล้องหลังครับ ก็จะมีต่างครับ มี slow motion มี time แบบภาพยนตร์ มีเส้น AR มีหมวด Sky Shot ซึ่ง Sky Shot บอกเลยว่ากินขาดมาก TECNO ทำ Sky Shot ได้อย่างดีมากครับ มีหมวดมืออาชีพด้วย มีโพโนรามา มีเอกสาร มีถ่ายภาพด้วย AR ด้วยครับ ประสิทธิภาพในที่มืด รูปบุคคล AI Cam วิดีโอผมวิดีโอคือกล้องหน้าตัวนี้ 2K 30 เฟรม กล้องหลัง 2K 30 เฟรม เปิด ES ที่ 1080p 30 เฟรม บอกเลยว่าครบครับ มีวิดีโอคู่ครับนี่ครับ ซึ่งวิดีโอคู่ผมเราปรับได้นี่ครับ จะย่อหน้าต่างของเราไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วเราผมจะจับการใช้งานถือว่า work มากครับวิดีโอคู่ แล้วก็กล้องของผมกล้องหน้ามีความเป็นเลนส์วายซึ่งพีกล้องชอบกล้องหน้ามากครับนี่ครับกล้องหน้าเห็นไหมครับว่ามีความเป็นแบบวายครับ ซึ่ง skin tone ของกล้องหน้าบอกเลยว่าถ่ายที่มืดสีสันก็ยังสวยงามครับ นี่ให้ดูเลยผมกล้องหน้ามันมีความเป็นวายจริงๆนะนี่ครับ บอกเลยว่ากล้องหน้าคือดีจริงแบบไม่อวยเลยคือกล้องดีครับ แล้วกล้องหลังครับ skin tone ของกล้องหลังในการถ่ายบอกเลยว่าหายห่วงมาก คือกล้องหลังสีสันแบบมันดูแบบธรรมชาตินะผมใช้เลนส์ที่มีคุณภาพดีจริงอันนี้ยืนยันเลยว่าพีถ่าย 108 ล้าน เลนส์มีคุณภาพดีมากครับ ขอชื่นชมนะผม แล้วก็เลนส์ตัวนี้ผมสามารถใช้งานได้อย่างแบบเพียงพอสำหรับพีมาก เอาไปลง Facebook เอาไปลง IG ต่างๆ ถือว่าแล้วทำหน้าชัด portrait หน้าชัดหลังเบลอถือว่าตัวนี้ดีมากครับ ขอชื่นชมเลยอันนี้พี่ถ่ายมาจริงๆนะครับ ถ่ายต้นไม้ใบหญ้าครับ AI ก็รู้ว่าเป็นพืชเป็นดอกไม้ AI ทำงานได้อย่างดีจริง อันนี้ confirm เลยว่า AI ทำงานดีมากครับ ขอชื่นชมเลย AI อ่ะ work ครับผมบอกเลยว่า work ดูครับว่าสีสันของบริเวณแบบกราฟิกในการดูอ่ะ คือมันมีความเป็น skin tone หรือว่าความเป็น mood ของสีที่ลงตัวมากเลยครับ นี่ครับ ซึ่งพีให้ดูเลยว่าพีถ่ายมาจริงๆนี่ครับ มีหมวดแกลเลอรี่ครับผมตัวนี้ให้เราเลยนี่ครับ นี่ อันนี้พีถ่ายครับผมน้องมามานี่ครับ เห็นว่าการถ่ายภาพครับ มันมีความแบบ smooth ของภาพมาก แล้วสีสันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบดีจริงครับ ขอชื่นชมครับ แล้วก็หมวดการสั่นครับ มันไม่มีตัว OS นะ แต่ ES 1080p ถือว่าเพียงพอครับ ถือว่าใช้งานดี แล้วผมไมโครโฟนก็ถือว่าระ
แล้วก็ตัว
นี่ครับ
Tecno POVA 6 Pro 5G นะครับ
คือไมโครโฟนของผมในการดูดเสียงถือว่าดีมากครับ
สวัสดีครับ
ขอชื่นชมเลยครับผม
ถามว่าการสั่นเป็นไงบ้างครับผม
นี่ อันนี้กล้องหน้า 2K 30 เฟรมครับ
เรามาลองดูครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะขอวิ่งให้ดูครับผมว่าพีวิ่งไปแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับ
เห็นไหมว่ามันถ่ายได้ดีนะผมกล้องหน้าถือว่าดี
ครับผมในการวิ่ง
บอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลังเพียงพอมากในการใช้งานครับนี่ครับพี่ก็ไปถ่ายมาให้ดูครับ
ทด
นี่ครับคือแบบ
นี่
skin tone ต่างๆครับคือโฟกัสก็เร็วด้วยนะครับบอกเลยว่าโฟกัสเร็วจริง
โฟกัส โฟกัส ออกโฟกัส
เร็วมาก
ออกครับคือการโฟกัสนะครับผมถ้าเรา วิ่งนะครับผมแล้วก็ไปดู
ดูมันแบบมันโฟกัสดีแล้ว skin tone ของภาพนะพี่ชอบมากครับมันดูแล้วมันดูง่ายๆในการใช้งานครับบอกเลยว่ากล้องหลังจากใช้งานมา7วันประทับใจแบบตรงๆแบบไม่อวยเลยคือคุ้มมากกับราคา rate ไม่เกิน 7,000 บาทครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเป็นของ Official มีประกันศูนย์ Thai แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องแถมมาครบให้ด้านล่างในคลิปนี้ครับผมบอกเลยว่ากล้องคือดีจริงครับนี่ครับมาดูว่าลำโพงดีไหมลำโพงยืนยันเลยว่าอัปเดตล่าสุดมีฟังก์ชันในการปรับตัว EQ ได้ถึง 4 แบบเดี๋ยวพี่ขอปรับให้ดูนะครับนี่ครับไปที่ครับผมคำว่าลำโพงเหมือนกับเราปรับตัว DTS แหละแต่อันนี้ฟังก์ชันของ Dolby Atmos ครับซึ่งคุณภาพอัปเกรดมาจากเดิมอย่างเยอะครับเสียงบอกเลยว่าสุดยอดมากครับนี่ครับพี่ขอปรับตัวเสียงครับและการสั่น นี่ครับพี่จะปรับเป็น Dolby Atmos ครับคือมีฟังก์ชันครับมีครับนี่มีคำว่าอัจฉริยะครับมีภาพยนตร์มีเกมมีเพลงครับมีอัจฉริยะซึ่งมันจะปรับตามสภาพแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์ที่เราเล่นอย่างเช่นเล่นเกมครับมันจะเข้าไปในการปรับตัวเล่นเกมให้เราซึ่งตัวลำโพงมีตัวฟังก์ชันดีมากครับตัวอย่างเช่นพี่เล่นเกมอยู่ใช่ไหมแล้วตัว Dolby Atmos จะปรับไปที่ฟังก์ชันผมในการเล่นเกมครับบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงนี่ครับตัวอย่างเช่นเราเล่นเกมใช่ไหมมันจะไปปรับฟังก์ชันผมตัว Dolby Atmos เล่นเกมถ้าฟังเพลงมันจะปรับไปที่หมวดฟังเพลงบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงนี่ครับให้ดูเลยนะครับอันนี้พีตั้งเป็นอัจฉริยะครับผมแต่ถ้าพีตั้งไว้การเล่นฟังเพลงครับมันจะปรับไปเป็นคำว่าเพลงแต่พีชอบหมวดนี้สุดแล้ว ซึ่งมันใช้งานได้ดีจริงครับตัวอย่างเช่นพี่ผมจะทำการฟังเพลงเนาะนี่ครับ แล้วบางทีผมฟังก์ชันมันจะมาตรงนี้ซึ่งมันเป็น เสียงตามสถานการณ์ตัวนี้ถือว่าฟังก์ชันดีมากครับส่วนตัวพี่ก็เลือกเองครับใช้แบบนี้เลยนี่ครับมันเลือกได้ครับมาดูว่า เป็นไงบ้างกับการฟังเพลงเนาะเดี๋ยวพี่จะขอเปิดลำโพงให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ดูครับว่าลำโพงครับผม คือเสียงโคตรดีบอกเลย
Step 3, think real hard about what you want to be. Step 4,
ลำโพง2ตัวครับบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับ แล้วไฟด้านหลังผมจะออกมาด้วย
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's Be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
ลำโพงบอกเลยว่าเสียงเบสอาจจะไม่หนักแน่นครับ เพราะว่าพรีรีวิวตรงอยู่แล้ว แต่เสียงกลางเสียงแหลมออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันเหมาะกับเล่นเกมดีมากครับ ฟังเพลงถือว่าดีสำหรับพีนะ บอกเลยว่ามันเพียงพอมากกับงบ rate ราคาประมาณนี้บอกเลยว่ามันสุดยอด แล้วเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ ดูเสียงครับ โคตรดีเสียงดีมาก
I'm taking shots at the Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm
บอกเลยว่าเรื่องลำโพงนี่หายห่วงแน่นอนครับ ใช้งานมา 7 วันสำหรับพีประทับใจในลำโพงมากครับลำโพงรู้สึกว่ามันใช้งานแล้วมันแบบเฮ้ยมันดีเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับกับลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนในเรื่องลำโพงครับ สอบในการเปิดตัวลำโพงนะครับของเจ้าตัว TECNO pova 6 Pro 5G นะครับผมนี่ครับอันนี้พีทดสอบในการเปิดในที่กลางแจ้งนะครับ
Wake up, today's gonna be a good day.
ถือว่าเสียงดังใช้ได้เลยครับ
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good move, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought.
ประทับใจแน่นอนครับ แล้วก็ผมมาดูว่าเรื่องต่อไปครับผมเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับให้ดูเรื่องต่อไปเลยนี่ครับ หน้าจอดีไหมสู้แสงดีไหมผมในเรื่องนี้บอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงคือดีจริงครับ หน้าจอ 1,300 นิตนะผมเป็นหน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้วครับ refresh 120 Hz บอกเลยว่าทัชกดคือดีจริงครับ สีสันออกมาได้อย่างเพียงพอมากครับ แล้วก็สู้แสงบอกเลยว่าเจ๋งจริงตัวนี้ ใช้งานมา 7 วันครับผมตัวนี้สู้แสงสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับ สอบหน้าจอสู้แสงนะครับผม อันนี้ผมพระอาทิตย์กำลังส่องหน้าจออยู่นะครับนี่ครับ หน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากผมกับหน้าจอ AMOLED ตัว 1,300 นิตนะครับนี่อันนี้ที่กลางแจ้งผมพี่ก็ทดสอบให้ดูเลย ก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าหน้าจอสู้แสงดีนะครับผมตัวนี้ นี่ นี่ครับ คือ skin tone ของสีอ่ะถือว่าดีครับ สบายครับ คนถามมาเยอะมากว่าสู้แสงดีไหม คือมันสู้แสงดีแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ AMOLED แล้วสีสันออกมาสีแดงมีความเป็นสดใส touch กดก็ถือว่าดีครับ ในการ touch ถือว่าดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าหน้าจอคือมันดี สู้แสงก็สบายหายห่วง หลังจากที่พีใช้งานมา 7 วัน บอกเลยว่าหน้าจอดีคุณภาพผมในการดูคอนเทนต์ต่างๆ ถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งานสำหรับพีนะครับ ดูครับพี่จะขอเปิดเพลงนี้ให้ดูนะครับผมนี่มาดูว่าสีสันนะผมในการดูบุคคล 2K 30 เฟรมนะครับหรือว่า 2K 60 เฟรมก็เปิดได้ครับผมสูงสุดก็คือ 60 เฟรมครับ ดูครับว่าสีสันของหน้าจอมันมีความสวยงามมากครับบอกเลยว่าความสวยงามของหน้าจอนี้สุดยอดมากครับขอชื่นชมเลยว่าหลังจากใช้งานมา 7 วันมันเพียงพอเกินคำว่าคุ้มและสีหน้าจอคือโคตรสวยอ่ะ คือแบบไม่อวยครับเกรดหน้าจอดีมากดีจริงๆดีแบบ ไม่อวยอ่ะคือไม่อยากอวยแบบคือ Netflix เป็น L1 เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง คือสบายหายห่วงครับสีสันของหน้าจอมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับนี่ครับเปิดให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับ 2K 60 เฟรมครับสูงสุดนะ ไม่ได้รองรับ HDR นะครับผมหน้าจอไม่ได้รองรับ HDR นะครับผมเปิดได้เพียงนี้ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับพีครับดูสีสันครับคือมันสวยจริงนะ โคตรสวยครับบอกเลย เนี่ย สวยงามมากครับคือมันเป็นอะไรที่ work ครับแล้วหน้าจอสู้แสงดีแล้วก็สีสัน skin tone ของหน้าจอนี่หายห่วงมากในการใช้งานครับบอกเลยว่ามัน work มากครับมาดูผมในเรื่องว่าแบตอึดไหมทั้งวันได้ไหมเล่นเกมนานไหม confirm ครับแบต 6,000 มิลลิแอมแล้วก็ตัวนี้ Ultra Charge อยู่ที่ 70 วัตต์แบตอึดแน่นอนทั้งวันสบายครับอันนี้พีชาร์จตั้งแต่เมื่อวานครับและพีมารีวิวตอนเช้าบอกเลยว่าแบตคือมันอึดจริง confirm จากพีเองว่าแบตตัวนี้อึดจริงแบต 6,000 มิลลิแอมเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ปรับนะผมสูงสุดก็คือ 3-5% ต่อ 10 นาทีย้ำอีกครั้งถ้าปรับต่ำคือ 2-3% ต่อ 10 นาทีแต่ถ้าปรับสูงสุดก็คือ 3-5% ต่อ 10 นาทีครับบอกเลยว่ากับหน้าจอ AMOLED ทำได้ขนาดนี้แบตอึดแน่นอนทั้งวันนี่สบายหายห่วงครับ confirm เลยว่าแบตตัวนี้อึดแล้วก็ fast charge หัวชาร์จในกล่องแถมมาให้เรานะครับผมคือครบชุดไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มมาผมกับอุปกรณ์บอกเลยว่ามัน work มากในการใช้งานเรื่องแบตนะผมครบจบแน่นอนครับแบต confirm จากพี่เองว่าแบตอึดครับไม่มีอวยครับคือใครใช้รู้เลยว่าตัวนี้แบตอึดแน่นอนครับ 6,000 มิลลิแอม นะครับมาดูว่าต่อไปผมคือการแบ่งหน้าจอแบ่งได้ไหมซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่าแบ่งหน้าจอมันเป็นไงบ้างเนาะพี่ผมขอแบ่งหน้าจอให้ดูเลยครับ นี่ครับแบ่งแป๊บแบบไม่อวยครับง่ายๆผมเราเลื่อนมาครับสองหน้าจอผมแบ่งปุ๊บแบบนี้แล้วก็กดตัวนี้ครับผมหน้าจอแยกครับนี่ครับแล้วผมสามารถแบ่งหน้าจอด้วยฟังก์ชันต่างๆได้ครับเช่นเราจะฟังเพลง Spotify หรือว่าเราจะดู YouTube ครับผมเราก็สามารถผมเลือกได้ว่าจะทำอะไรครับเช่นแอปผมมันรองรับก็คือเยอะอยู่นะในการแอปแบ่งหน้าจอครับซึ่งเอาตรงนะมันตอบโจทย์พีมากครับผมในการใช้งานเช่นพี่ผมอยากดู YouTube ไปแล้วดูรูปภาพไปด้วยครับพี่ก็เปิดหน้าจอแยกครับแล้วก็ไปที่คำว่า Gallery ครับ มันจะมีแอปเฉพาะที่รองรับผมบางแอปก็จะไม่รองรับนะครับนี่ครับเห็นไหมว่าถ้าแอปรองรับผมมันจะขึ้นตัวที่เป็นแบบไอคอนที่เป็นสีขึ้นมาครับ นี่ครับมีพวก Facebook อะไรก็ใช้งานได้ครับผมนี่ครับก็ถือว่านี่ครับเล่น Facebook ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยก็ถือว่าการแบ่งหน้าจอครับถ้าเป็นแนวนอนครับก็สามารถแบ่งได้ครับผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอตั้งค่าอัตโนมัตินี่ครับปึ๊บ ครับก็จะมาเท่านี้ครับแบ่งได้3ขั้นนะครับผมนี่ครับคือกลางแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ระยะแบบนี้ครับผ่าได้แล้วก็นี่ครับเป็น3ขั้นในการแบ่งก็ถือว่าดีมากอ่ะเฮ้ยแล้วหน้าจอทัชโคตรดีอ่ะหน้าจอทัชดีมากบอกเลยว่าดีมากครับ confirm เลยว่า refresh ของหน้าจอการ touch อ่ะ touch แบบสบายหายห่วงแน่นอนครับผมตัวนี้คือ work มากครับสำหรับผมคือว่า work บอกเลยว่า work มากครับแล้วผมโคลนแอปได้ไหมฟังก์ชันมีอะไรบ้างเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมครับผมฟังก์ชันก็จะมี game spec เนาะในการปรับต่างๆครับนี่ครับมี game spec หรือว่าตัว High นะผมตัวเกมถือว่าโอเคครับผมในการปรับเพียงพอบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของอุณหภูมิตัวเครื่องมีเท่าไหร่สามารถเล่นเกมได้อีกนานเท่าไหร่ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มีครบหมด High Boost ก็มีครบครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ครบจบมีบายพาสด้วยถือว่าครบจบครับในการโคลนแอปผมก็สามารถโคลนแอปได้ไม่ใช่ทุกแอปนะผมโคลนได้บางแอปซึ่งเป็นแอป Messenger ครับเช่น Facebook IG Twitter หรือว่า TikTok ก็โคลนได้ครับมาที่ฟังก์ชันพิเศษครับตรงนี้นี่ครับ ครับไปที่ นี่ครับก็จะมีผมนี่ครับ Dynamic Point Dynamic Point นี่คือการที่เราเอาปลดล็อกมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเช่นเวลาในการบันทึกเสียงมันจะเด้งขึ้นมาคล้ายๆของ iPhone เนาะคล้ายๆตัว Dynamic Island แหละแต่มันชื่อว่า Dynamic Point นะครับผมนี่ครับตัวอย่างเช่นพีผมปลดล็อกใบหน้านี่ครับมันจะขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ครับมันจะขึ้นมาแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าปลดล็อกใบหน้าผมนี่ค่ะอันนี้พี่ขอปลดล็อกกันนะครับผมปุ๊บแบบนี้ครับปุ๊บแบบนี้ครับมันเห็นใบหน้าครับผมนี่ครับก็เสร็จครับในการปลดล็อกหรือว่าใครอยากปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอก็ได้ครับแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยง่ายๆครับผมในการใช้งานเนาะถือว่าฟังก์ชันพิเศษมีให้เราครบครับแล้วก็มีการประสานหน่วยความจำแรม12บวกอีก12แรม8บวก8ครับผมในการเพิ่มนะครับผมถือว่าเพียงพอหน้าต่างลอยหรือว่า Multi Window ผมก็มีให้เราใช้งานนะครับเลื่อนลงมาแบบนี้กดปุ๊บ Multi Window หรือว่าใช้3นิ้วในการลากกับแอปนั้นที่รองรับก็สามารถใช้งานได้นะครับนี่ แล้วก็มีแอปแฟดครับนี่แหละการโคลนแอปครับก็มีแอป Facebook Line หรือว่าแอปเพิ่มเติมก็คือ TikTok ในการโคลนได้ผมก็มีแอปที่เป็น Messenger หรือว่าแอปใช้ในการติดต่อนะผมมันจะโคลนได้ 2 แอปนะสำหรับตัวนี้นะครับยืนยันเลยว่ามันโคลนได้แน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้ และพี่ชอบผม Multi Window ในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอครับเปิด Facebook นะครับ เปิดได้สูงสุดในการใช้งานใช่ไหม เปิดได้ 2 แอปครับผมในการซ้อนทับ 2 แอปนะครับแต่พี่ก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับสรุปว่าตัวนี้คุ้มไหมผมหลังจากที่พี่ใช้งานมา 7 วันเนาะบอกเลยว่าคุ้มมากสีดำก็สวยสีเขียวก็สวยครับเป็นบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่พีใช้งานมามีความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับหน้าจอ AMOLED สีสันคือสวยสดงดงามครับ refresh ของหน้าจอ 120 Hz ลำโพงคู่เป็นแบบ Dolby Atmos ชิปตัวนี้ดีมากผม Dimensity 6080 รับขึ้น 5G Wi-Fi รับสัญญาณคือดี confirm เลยว่าดีมากครับผมในการใช้งาน Netflix เป็น L1 คือทุกอย่างครับมันครบมันจบแน่นอนกล้องหน้า 32 กล้องหลัง 108 ล้าน คือมันเพียงพอกับงบ คือให้มาจัดเต็มมาก ฝาหลังมีไฟตัว Mini LED Effect ครับผมปรับได้ ซึ่งบอกเลยว่าปรับได้หลายรูปแบบมากครับผมตัวนี้ฟิวชั่นนี่ครับผม แล้วก็ตัวการแจ้งเตือนสวยงามครับ พลังงานเห็นไหมครับว่ามันปรับได้หมดฝาหลังครับ มีการแจ้งเตือนกำลังชาร์จอยู่เล่นเกมอยู่กำลังถ่ายรูปมันแจ้งเตือนได้ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ที่พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหรือว่าใครผมอยากสอบถามอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างคลิปนี้หรือว่าเดี๋ยวผมไปติดตามที่ TikTok หรือว่า Facebook แฟนเพจของพี่ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ